สวัสดีครับ วันนี้เรามาเว้าเรื่องแรงงานลาวในต่างแดนเนาะ ว่าเป็นจั่งใด เอ้อ ที่จะเข้ามาอยู่เฮ็ดงานในเมืองไทยนี่ว่าเป็นจั่งใด คือบ่ได้ว่าเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ แต่คือการเป็นอยู่ของชีวิตคนเรา ถ้าเราอยู่บ้านก็คือจะมีค่าครองชีพ ก็หลายอย่างก็บ่มีงานเฮ็ด มันก็หลายปัจจัยเนาะ ค่าครองชีพสูง ค่าแรงน้อยจั่งซี้ รายรับ ผลที่รายรับ แล้วก็ค่าครองชีพกับรายรับมันบ่ตรงกัน แล้วก็งานก็บ่มีเฮ็ด ถ้าสิมีก็ต้องเข้าขึ้นไปในเมือง หรือว่าขึ้นไปนครหลวงจั่งซี้เนาะ คือเราก็บ่สามารถอยู่ได้เนาะ เราก็มาหางานทำที่ประเทศไทยนี่ ถามว่าเมื่อยบ่ มันก็มีบาดเมื่อยอยู่เนาะ แต่เมื่อยเราก็ทำหน้าที่เราหั้นล่ะ ก็บ่ได้มีไผมาจุนจ้านกับเรา เพราะเป็นงานอิสระเนาะ ตอนนี้ผมก็อยู่ไร่อยู่สวนคือเก่าเนาะ อาชีพแรงงานลาวในต่างแดนจั่งซี้ล่ะ ถามว่ามีความคิดจั่งใด ก็มีความคิดก็คือว่าอยาก อยากมี ให้มันมีอยู่มีกินเนาะ ในบ้านเรา อยากให้มันมีอยู่มีกิน มีเงินใช้ มี มีหลายหลายอย่างคือ คือที่เพิ่นมีหั้นล่ะ เราก็คิดไว้ในจุดนั้นล่ะเนาะ ก็จะมีเสียงนก เสียงหนู มีเสียงนก เสียงบ่าง เสียงกะเล็น ก็สิมีเบิดหั้นล่ะ อยู่ในสวนเนาะ นี่ก็เราก็มาคุยกันคือเก่าว่าเป็นจั่งใด ก็มาทักทายสบายดีพ่อแม่เนาะ เนาะ พ่อแม่พี่น้องคือเก่า หลังจากที่ว่าเฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิป ถึงสิเฮ็ดคลิปจั่งใดก็ยังบ่มีคนเบิ่งก็บ่เป็นหยังเนาะ เราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ก็คือแรงงานเราที่คนลาวมาส่วนหลายก็เป็นบ่ว่าแต่วัยรุ่น หมด หมดทุก ทุกประเภทเนาะ บ่ว่าสิเป็นผู้เฒ่าผู้แก่จั่งซี้ ผู้ที่มาบ่ได้อีหลีก็คืออยู่บ้าน สำหรับผู้ที่ยังหาเฮ็ดงานใช้แรงจั่งซี้นะ แบบทำงานใช้เหื่อแรงจั่งซี้ ก็ยังมาคือเก่า แบบว่าหยุดบ่ได้ ถ้าหยุดก็บ่มีกินจั่งซี้ เพราะว่าเราเกิดมาในประเทศที่บ่อำนวยความสะดวกให้เราเนาะ เราก็ถามว่าออกมานั่งอัดคลิป มาทำคลิป คลิปแบบนี้มีผลประโยชน์บ่ บ่รู้ว่ามีผลประโยชน์บ่ แต่ก็ออกมาเว้าซื่อซื่อ ออกมาเว้าซื่อซื่อ มาเว้าเพื่อ เพื่อการระบายเนาะ บางทีก็บ่อยากไปในการเมืองก็บ่อยากไปสอดแทรกกับเพิ่น แต่ว่าเราก็เว้าในแนวทางของเราจั่งซี้เนาะ เราก็ ชีวิตการเป็นอยู่ของเราเนาะ เฮาก็ทำไปเรื่อยๆเนาะ ทำงานนี่ล่ะ ทำงานในประเทศไทยนี่ล่ะ เฮามีเงินเฮาอยากกลับบ่ เฮาก็คิดว่าน่าจะอยากกลับหั้นล่ะ บ่มีผู้ใดสิอยากอยู่เนาะ ก็เพื่อเฮาทำงาน แต่เฮาทำงานบ่ได้เฮาก็อยากกลับจั่งซี้ ก็คลิปนี้ก็ฝากถึงเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนาะ ที่เฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนาะ บ่ว่าแห่งใดหนใด สำหรับผู้ใดที่เห็นคลิปนี้ก็ทักทายมาได้เด้อครับเด้อ ว่าอยู่ใด อยู่ไส มุมใดของประเทศเนาะ อืม บางเทื่อเฮาอยู่ใกล้ๆ กันจั่งซี้ก็นัดพ้อนัดเจอกันได้เนาะ เออ สำบายดี ขอขอบใจ